นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างบนนะคะกำลังพาวิลเลียมเดินขึ้นมานะคะอ่ะ keep going keep going keep going <laughs> ว้าว เดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างบนนะคะ นี่ฝั่งนี้มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ว้าว big boy big boy อันนี้คือเดินอยู่บนฝั่งนะคะ ไม่ได้ลงไปแบบว่า Come come Hold mommy hand it's fine fine อ่ะอ่ะ keep going come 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 อ่ะ we walk อ่ะ come Oh let mommy holding then let me carry อ้ยยเย้เย้เดี๋ยวให้ดูวิวข้างบน อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเดินไปดูพร้อมกันนะคะโอ๊ยแอบเจ็บเท้านิดนึงย่าเราไม่เดินไกลเพราะอุ้มวิลเลียม เดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้นนะคะเอ๊ะทะเลอีกฝั่งนี้นะคะเอ๊ะทะเลฝั่งนี้ มีคนเดินขึ้นมาเหมือนกัน อุ้มวิลเลียม อุ้มวิลเลียมนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะเดินไกล Come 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 let's go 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 let's go yeah yeah we on the top now on the top นี่คนก็จะเยอะ คนก็จะเริ่มเยอะแล้วนะคะ ไม่ได้เอาแว่นกันแดดมา คือแบบว่า เป็นปัญหาหนักมากเลย ตีนกาขึ้นแน่ๆวิลเลียม happy look at this look at this อย่าได้หาทำนะคะ ไม่ใส่แว่นกันแดด คือแบบว่า เราจะตีนกาขึ้นเร็วมากเลยนะคะ แล้วแบบอยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้เจอแดดอะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบนานๆทีเจอแดดคือแบบว่าแสบตามาก เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะคะเย้ อีกฝั่งนี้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  ทะเลออกไปนู่น น้ำมันลงนะคะ นี่อันนี้พวกรินอยู่เนินดินนะคะ อ่ะวิลเลียม วิลเลียม need to be careful. อ่ะวิลเลียม wave hello, wave hello. วิล วิล wave hello hello. กำลังฝึกลูก wave hello นะคะในกิน pastry มา ใส่ชุดว่ายน้ำนะ แต่ยังไม่ได้ลงไปเล่นน้ำ อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ